สวัสดีครับเพื่อนๆชาว Vampire Four ครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำนะครับ สายฟันนะครับ สายฟัน สายฟันเลยนะครับ ขั้นแรกเลยต้องเป็นโล่นะครับโล่ก็ต้องใช้โล่ตัวนี้นะครับตัวเดียวเท่านั้นนะครับ สายฟันก็คือโจมตีจุดวิกฤตนะครับ โฟกัส โอกาสบล็อก แล้วก็ความเสียหายจากการฟันนะครับ แล้วก็ เอช พี นะครับ ต่อมาเป็นอาวุธนะครับ อาวุธ อาวุธสายฟันนี่จะเล่นได้สามอย่างนะฮะจะมีให้เลือกสามอย่างจะเป็นดาบริบหรี่นะครับ ดาบริบหรี่ก็ เอช พี นะครับ โจมตีจุดวิกฤตนะครับความเสียหายจากการฟัน แล้วก็ เอช พี นะครับ ส่วนเล่มที่สองนะฮะจะเป็นขวานนิรโทษนะฮะขวานนี่ก็จุดอ่อนนะฮะแล้วก็จุดวิกฤตนะฮะแล้วก็โฟกัสนะครับ ความเสียหายจากการฟัน แล้วก็ เอช พี นะครับ ต่อมานะฮะอันสุดท้ายอันที่สามนะครับ อันที่สามนี้ก็จุดวิกฤตนะฮะจุดอ่อนนะโอกาสบล็อกความเสียหายจากการฟันนะแล้วก็ เอช พี ก็คือสามตัวที่บอกมาเนี่ยครับเป็นตัวที่คนนิยมเล่นมากที่สุดนะฮะส่วนส่วนเรื่องของความแรงไม่แรงนี่ขึ้นอยู่กับขึ้นขึ้นขึ้นอยู่กับระดับด้วยนะครับ ขึ้นอยู่กับภาพรวมหลายๆอย่างทั้งระดับอุปกรณ์ระดับการตีบวกนะครับ ระดับเลเวลนะครับ มันหลายหลายอย่างครับว่าอันไหนดีกว่ากันนะฮะถ้าถ้าเป็นดาบใหญ่ตัวนี้ก็เน้นเลือดนะฮะเน้นเลือดนะฮะก็จะคือเลือดเยอะหน่อยนะดาบริบหรี่แต่ถ้าเกิดเป็นขวานตัวนี้ก็จะเน้นไปในแนวทางคินะครับ เพราะว่าเขาไม่มี เอช พี แต่เขาไปเพิ่มในเรื่องของโจมตีจุดอ่อนนะฮะแล้วก็ขวานพระจันทร์นะสีแดงก็ในเรื่องของจุดอ่อนนะครับ ขวานสองขวานเนี่ยครับคุณสมบัติเหมือนกันก็คือเน้นสายคินะฮะแต่ถ้าเป็นดาบริบหรี่นี่อาจจะเลือดเยอะหน่อยเน้นถึกเน้นถึกนะครับเลือดเยอะต่อมาก็จะเป็นชุดนะฮะชุดก็ปลอกแขนนะฮะยาวแห่งลมนะครับความเสียหายจากการฟันนะฮะแล้วก็ความเสียหายจากอาวุธนะครับแล้วก็จะเป็นนะฮะรองเท้านะรองเท้าก็รองเท้ายักษ์นะฮะแห่งเกียรติยศนะครับจะเป็นดอทแล้วก็สร้างโฟกัส เอช พี ส่วนเกราะนะครับก็จะเป็นภาระที่ต้องเผชิญนะครับ สร้างโฟกัส เอช พี นะโฟกัสสูงสุดแล้วก็ เอช พี นะฮะต่อมาก็จะเป็นแผ่นเกาะขาแห่งรุ่งอรุณนะครับโฟกัสนะครับดอทแล้วก็สร้างโฟกัส เอช พี สูงสุดนะครับต่อมาก็จะเป็นจี้ก็เป็นจี้ลึกลับนะครับ ความเสียหายจากอาวุธบวกอุปกรณ์ดอทนะฮะ เอช พี นะครับ แล้วก็สายฟันนี่จะเป็น ตัว ตัวนี้เลยนะครับแหวนแห่ง ไซเรนที่ยิ่งใหญ่นะฮะความ โจมตีจุดอ่อนนะครับความเสียหายจากการฟันนะครับแล้วก็ความเสียหายจากอาวุธ เอช พี นะฮะ อีกตัวหนึ่งก็จะเป็นแหวนแซปไพรที่ยิ่งใหญ่นะครับความเสียหายจากการฟัน โจมตีจุดอ่อนนะครับความเสียหายจากอาวุธ เอช พี หรือจะใส่สองอัน แหวนอย่างเดียวก็ได้นะครับสองอันก็ได้ เซต สายฟันนะครับที่ เขานิยมเล่นกันนะครับไม่ว่าจะเป็นทาง พี วี พี พี วี อี นะฮะ ก็จะมีสามอย่างเนี่ยครับแต่แต่ที่เห็นบ่อยที่สุดนะ ที่เห็นบ่อยที่สุดก็จะเป็นดาบริบหรี่นะฮะดาบริบหรี่นี่เห็นเล่นมากอ่า พี วี พี อันดับต้นๆก็จะเป็นดาบริบหรี่นะฮะที่ที่ผมเห็นนะ ก็ชอบอันไหนก็ยังไงก็ ตามที่ชอบเลยครับก็ข้อมูลวันนี้ก็ประมาณนี้ครับ